สวัสดีครับ กลับมาพบกับงานไม้ homemade อีกครั้ง วันนี้เราจะมารีวิว jigsaw ตัวปัจจุบันที่ผมใช้อยู่ jigsaw ตัวปัจจุบันที่ผมใช้อยู่คือ Makita หรือ Makita MT Series ถ้าเราลองจินตนาการ ว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็นสีส้มแดง เราจะคุ้นๆว่าจริงๆแล้วมันคือ Maktec MT 431 นั่นเอง ดูรูปร่างหน้าตานี่เหมือนกันเปียบ เพียงแต่ว่า เปลี่ยนชื่อนะครับมาเป็น Makita MT Series แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีเขาเรียกอะไรสีทิว สีเขียวทิวของ Makita ส่วนสเปคต่างๆ คือ น่าจะอันเดียวกันเลยกับ Maktec MT 431 นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย บอก ปีผลิตไว้ด้วยว่าผลิตเดือน 12 ปี 2019 สเปคคร่าวๆก็คือ 450 วัตต์ No Load Speed อยู่ที่ 3,100 รอบต่อนาที ก็หมายความว่าถ้าเรากด ให้เลื่อยทำงานที่ความเร็วสูงสุด แบบนี้เลื่อยมันจะชักใบเลื่อยได้ 3,100 ครั้งใน 1 นาทีนะครับ ถ้า ถามว่าเลื่อยตัวนี้เนี่ยมันปรับสปีด ความเร็วการชักใบเลื่อยได้ไหม มันได้นะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้แยกออกมาเป็นสวิตช์ปรับ ต่างหากเหมือนบางรุ่น มันจะใช้กำลังนิ้วมือของเราในการกดนะครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยแบบเนี้ยไม่มีปัญหานะ เพราะเลื่อย jigsaw ตัวก่อนๆที่ผมใช้มา 5-6 ตัวเนี่ย ก็มีหลายตัวที่สามารถปรับความเร็วรอบได้ แต่ผมก็จะตั้งไว้ที่สูงสุด แล้วก็ใช้น้ำหนักมือในการกดเอามันเหมือนมันจะถนัดกว่า อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ มาดูอีกนิดนึง ตรงนี้เขียนไว้ชัดเจนว่า Made in China บอกกันตรงๆเลยว่าผลิตในจีน ซึ่งสินค้าบางอย่างจะบอกว่า Made in PRC ซึ่งมันก็คือจีนนั่นแหละ เป็นชื่อเต็มของจีนนะครับ People Republic of China เนาะ อันนี้ก็ไม่ใช่สาระสำคัญเพราะว่า ถึงจะผลิตที่ไหนก็ QC ควบคุมคุณภาพโดยมาตรฐานของ Makita ญี่ปุ่นอยู่แล้ว แวะมาดูเรื่องใบเลื่อยนิดนึง ใบเลื่อย jigsaw ตัวเนี้ยมันรองรับใบเลื่อยแบบ T-shank นะครับ ก็คือท้ายแบบเนี้ย ซึ่งเป็นมาตรฐานของ jigsaw ยุคนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเป็น jigsaw เก่าๆ บางทีบางรุ่น มันก็จะรับแบบ U-shank ที่มันจะเป็นเหมือนตัว U นะครับ แล้วใบเลื่อยที่แถมมาก็คือใบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบ fast cut ก็คือเป็นใบเลื่อยสำหรับตัดเร็ว แต่ว่าฟันมันจะหยาบหน่อย ข้อดีคือมันตัดได้เร็ว แต่ข้อเสียคือมัน รอยตัดมันจะไม่ค่อยสวย ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้ใบตัดแบบ clean cut clean cut ก็คือแบบเนี้ย ฟันมันจะละเอียดเทียบกันดูไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ฟันมันจะละเอียดกว่า ข้อดีคือมันตัดได้เนียน แต่ว่าข้อเสียคือถ้าตั้ง ทุกอย่างเหมือนกันเนี่ย ตัวนี้ จะตัดได้ช้ากว่าตัวนี้นะครับ และมีอีกอันนี้ เป็นใบคลีนคัตสำหรับตัดตรงๆ ถ้าเกิดอยากตัดโค้งให้ง่ายขึ้น ก็จะมีนี่สังเกตว่าใบมันจะหน้าแคบกว่า ทำให้เลี้ยวได้ดีได้ง่ายกว่า แล้วก็มีใบสำหรับตัดโลหะอีกพอ jigsaw มาตัดโลหะได้ ฟันจะละเอียดยิบเลยเหมือนเลื่อยตัดเหล็กที่เราใช้เป็นเลื่อยมือกันนะครับ ใบเลื่อยก็จะไม่ลงรายละเอียดมาก เพราะว่าผมเคยพูดไว้ในวิดีโอ เลื่อย jigsaw อันเก่าผมละใครสนใจก็ลองไล่ๆดูนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวเครื่อง เนี่ยมีระบบเตะใบนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมตั้งไว้ที่0คือปิด ข้อดีของการปิดระบบเตะใบไว้ก็คือ มันจะทำให้รอยตัดเนี่ยเรียบเนียน แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับใบ เลื่อยด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ฟันหยาบเนี่ยถึงจะปิดไว้บางทีมันก็ไม่ค่อยเรียบเนียน แล้วก็ขึ้นอยู่กับ วัสดุที่เราตัดด้วย พวกไม้เนื้ออ่อนเนี่ย มันจะแตก ง่ายหน่อย หมายถึงรอยตัดนะ มันจะมีรอยเวอะหวะ พวกไม้เนื้ออ่อน ไม้อัดพวกเนี้ยนะครับ สมมุติว่าใช้ใบเลื่อยเดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดเราปิดระบบเตะไว้ก็คือเปิดไว้ที่0เนี่ย มันจะทำให้เราตัดได้เรียบเนียน แต่ข้อเสียคือมันจะตัดได้ช้า ดูนะครับ ถ้าปิดไว้ มันจะเลื่อยมันจะชักขึ้นชักลงตรงๆธรรมดา แต่ถ้าเกิดเราเปิดเนี่ย มันจะมีการเตะใบเลื่อยมันจะวิ่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเปิดที่สูงสุดเลยจะเห็นผลต่างชัดเจน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากตัดได้เร็ว สูงสุดก็เปิดไว้ที่เตะมากสุด รวมถึงใช้ใบเลื่อยแบบ หยาบฟันหยาบ แต่ว่าถ้าเกิดอยากตัดได้เนียนที่สุดก็คือใช้ใบเลื่อยแบบฟันละเอียดแบบนี้แล้วก็ปิดนี้ไว้ซะ นะครับ ก็คือได้อย่างเสียอย่างนั่นแหละ เนาะ แล้วก็มา ข้อดีข้อเสียแล้วกันเนาะ ข้อดีของ เลื่อยตัวนี้อย่างแรกเลยคือมันเป็น Makita ที่ราคาถูก ก็คือราคา ประมาณพันปลายๆถึง 2,000 นิดๆ แล้วแต่ร้านนะครับ แล้วก็มันเบา ตามสเปคบอกว่า 1.9 กิโล ซึ่งผมชอบ jigsaw เบา jigsaw ที่ผมใช้มาเนี่ยทั้งแบบเสียบปลั๊กแบบแบต 12 โวลต์แบบ 18 โวลต์ ส่วนมากผมจะประทับใจตัวที่เบาๆ ตัวที่ผมชอบมีอยู่ 2 ตัวคือตัวนี้ แล้วก็ตัว Makita 12 โวลต์ นะครับที่เสียบใช้แบตเตอรี่ ซึ่งผมไม่ได้ใช้นานละ ข้อดีคือผมว่ามันคล้ายๆกันเลยนะ มันเบา ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบ jigsaw เบา เพราะว่าเวลาใช้งานเนี่ยมันจะกระโดดง่าย ถ้าหนักมันจะกดไว้กับไม้แต่ว่าผมอาจจะว่าผมข้อมือไม่แข็งเลย ผมก็เลยชอบแบบเบามากกว่า นี่คือส่วนที่ชอบเนาะ ราคากับความเบา ส่วนกำลังไฟ 450 วัตต์ที่ผมใช้มาพักนึงแล้วใช้เกือบทุกวันเลย ตัด ล่าสุด ที่ใช้มาช่วงกักตัวโควิดเนี่ยคือผมใช้ตัดไม้แดงที่อายุมากกว่า 30 ปีด้วยเป็นไม้เก่าแข็งโป๊กเลยนะครับแรกๆผมก็ใช้เลื่อยญี่ปุ่นเนี่ยแหละตัดพอผ่านไปสัก 4-5 ท่อนไม่ไหวละขอใช้ jigsaw แล้วกัน ตัดได้นะครับสบายมากเลยสำหรับ jigsaw ตัวนี้เพราะฉะนั้น 450 วัตต์ไม่น่ากังวล ส่วนสิ่งที่ไม่ชอบคือเนี่ยมันเหมือนมาจากยุค 90 เลย ระบบเปลี่ยนใบเลื่อยแบบต้องใช้หกเหลี่ยมเนี่ยมัน <laughs> น่าจะปรับปรุงไปได้แล้วแต่ก็อย่างว่าเพราะว่ามันลดต้นทุนนะครับถามว่าเดือดร้อนไหมจริงๆก็ไม่ได้เดือดร้อนหรอก <laughs> แต่ว่าถ้าเปลี่ยนได้ก็ดีรวมถึง นี่ ระบบเอียงฐานที่ต้องใช้หกเหลี่ยมเหมือนกัน ครับอันนี้ ถามว่าได้ใช้บ่อยไหมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก <laughs> แต่ก็ได้ใช้บ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมใช้ jigsaw กับเลื่อยมือเลื่อยญี่ปุ่นเป็นหลักเลย มีอะไรอีกอ๋อตัวนี้มันไม่มีพลาสติกครอบ มันทำให้มันถูไปบนไม้บางทีไม้สีอ่อนๆอย่างไม้สนไม้ยางเนี่ยมันทำให้เป็นรอยคราบดำๆแล้วก็เห็นไหมสีถลอกซึ่งตัวสีถลอกเนี่ยผมไม่ซีเรียสนะแต่ว่าปัญหาคือมันเป็นรอยดำอยู่ที่ไม้ เนาะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไร สำหรับการใช้งานนะครับ อ๋ออีกอันนึงผมว่าเสียงมันใช้ได้เสียงมันไม่ดังจนน่ารำคาญ ที่ผมเอาเลื่อยตัวนี้มารีวิววันนี้เพราะว่าผมใช้แล้วรู้สึกชอบนะครับแล้วก็เลื่อยตัวนี้ผมออกเงินซื้อเองนะไม่ได้มีสปอนเซอร์หรือใครส่งมาให้ใช้ แต่ถ้าเกิดใครอยากส่งอะไรมาให้ใช้ผมก็ยินดีนะครับ <laughs> สำหรับวิธีการใช้ jigsaw ให้ได้ผลดีเนี่ยผมเคยลงไว้ในงานไม้ homemade quick tip นะครับเมื่อไม่นานมานี้ลองไล่ๆไปดู ก็หลักๆก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบเตะใบใบเลื่อยแล้วก็เทปกาวใครอยากรู้ก็ลองไปไล่ดูหรือบางคนอาจจะดูแล้วเนาะ ส่วนการตัดให้ตรงก็เหมือนการใช้วงเดือนนะครับคือมีอะไรตรงๆมาทาบซึ่งผมจะนิยมใช้ speed square ทาบแล้วก็ตัด แต่ว่า jigsaw เนี่ยมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะเท่าวงเดือนเพราะว่า ใบเลื่อยมันแคบ แล้วก็ให้ตัวได้นะครับไม่เหมือนวงเดือน แต่สำหรับผมงานที่ผมทำเนี่ยถือว่ามันดีพอแล้วแล้วก็ช่วงนี้ผมใช้ jigsaw ตัวนี้บ่อยมากใคร ดูใน Facebook เห็นว่าผมอัพรูป jigsaw ตัวนี้แทบจะทุกวันเลยจริงๆใช้แทบจะทุกวันบางวันก็ไม่ได้ถ่ายรูปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ผมพยายาม ลด ทั้งเรื่องเสียงแล้วก็เรื่องฝุ่นเวลาทำงานไม้ จะเห็นว่าผมจะใช้ทั้งเลื่อยมือเลื่อยญี่ปุ่นที่คุณพัฒน์สยามวูดเวิร์กเกอร์ส่งมาให้เนี่ยแล้วก็ jigsaw ผมจะเลี่ยงการใช้วงเดือน ส่วนมากหลักๆผมก็จะใช้ไลโอบะนะครับตัวเลื่อย2คมเนี่ยตัดแต่ว่าบางทีพอไม้มันเยอะๆหรือไม้เนื้อแข็งมากๆอย่างเช่นช่วงนี้ผมใช้ไม้แดงที่อายุ ร่วมไม่ร่วมแหละอายุน่าจะ40ปีบวกเพราะว่าผมรื้อมาจากบ้านพ่อบ้านพ่อผมก็อายุน่าจะร่วม40ปีละ อายุมากกว่าตัวผมอีกนะครับไม้มันแข็งมากแล้วก็หนาเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ jigsaw ตัด ถามว่าทำไมไม่ใช้วงเดือนเพราะว่า ตอนนี้ผมลดขนาดเลื่อยวงเดือน จากตัว 18 โวลต์ 6 นิ้วครึ่งเนี่ยลงมาเหลือ Dremel Max Dremel เนี่ยมันตัดได้แค่2 เซนนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถตัดชั่วทีเดียวให้ขาดได้ผมก็เลย ลองใช้ jigsaw ดูแล้วปรากฏว่าเอ้ยชอบเว้ยมันตัดได้ ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยถือว่าค่อนข้างดีเลยอยู่ที่การปรับตั้งของเราเนาะ แล้วก็ jigsaw กับเลื่อยมือเนี่ยมันดีตรงที่หนึ่งแหละเสียงมันไม่ดัง แล้วฝุ่นเวลาตัดเนี่ยฝุ่นมันจะร่วงลงข้างล่างถ้าเป็นวงเดือนเนี่ยฝุ่นมันจะคลุ้งฟุ้งไปในอากาศ รวมถึงคลองเลื่อยด้วย ทั้ง jigsaw เนี่ยคลองเลื่อยมันจะบางมากนะครับแล้วก็เหมือนกันกับเลื่อยมือคลองเลื่อยมันจะบางทำให้เรา เสียไม้จากการตัดน้อย เป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อมเนาะใช้ไม้แบบคุ้ม ไม่ก่อให้เกิดเสียงดังแล้วก็ไม่ทำให้เกิดฝุ่น อันนี้คือสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นก็ อาจจะถนัดวงเดือนก็ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้เรา พบกันแค่นี้แหละ <laughs> งานไม้เที่ยงคืน งานไม้ homemade สวัสดีรักษาตัว ช่วงนี้วันที่บันทึกเนี่ยผมยังอยู่ในระยะเก็บตัวหนีโควิดอยู่นะครับแต่ว่าวันที่เผยแพร่เนี่ยไม่รู้เหมือนกันช่วงนี้มีเวลามากทำวิดีโอสต็อกไว้เยอะเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ